ปัญหาของเราคือหางตาตก แล้วก็มันก็เลยทำให้ดูมีริ้วรอย ดูเศร้า ดูง่วงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในอาชีพของเราก็คือเป็นนักแสดงเนาะเป็นนักร้องเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์กับเซรั่มของแบรนด์ตัวเองด้วย ก็สนใจเทคนิคยกหางตาแล้วก็ซ่อนแผลใต้คิ้วด้วยเพราะว่าเราสามารถทำเสร็จปุ๊บแล้วออกไปทำงานปกติได้เลยครับเพราะว่าไม่มีอาการบวมช้ำจากเทคนิคของคุณหมอรวงข้าวนะครับ ก็สนใจในเรื่องของการทำยกหางตาแล้วก็ซ่อนแผลใต้คิ้วนะครับอ๋อและอีกอย่างในเรื่องของโงเห้งด้วยนะครับคิดว่ามันก็มีส่วนนะหางตาตกมันก็เหมือนแบบว่าทำให้ดวงตกอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรก็แบบขึ้นยากอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันขึ้นมามันก็จะตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็นอะไรที่ มันต้องดีแน่ๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับปรึกษาหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับดวงตานะครับสอบถามด้านล่างนี้ได้เลยครับ